ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับในคลิปนี้นำเสนอบัวดิน บัวฝรั่ง หรือบัวสวรรค์นะครับ จัดเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีหัวคล้ายกับหัวหอมนะครับ และที่สำคัญทนต่อสภาพความแห้งแล้ง ปลูกเลี้ยงง่าย ดอกมีความสวยงาม มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เช่น สายพันธุ์สีชมพู สีเหลือง สีขาว และสีแดงนะครับสำหรับบัวดินหรือบัวสวรรค์นะครับ มีต้นกำเนิดในทวีปอเมริกานะครับ เป็นพืชล้มลุก มีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ อายุอยู่ได้หลายปี ลักษณะของใบเล็ก แบนและแคบนะครับ มีสีเขียวเข้มเป็นมันสวยงาม มีความยาวได้ถึง ยี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับสำหรับลักษณะดอกของเขานะครับ จะออกดอกเป็นช่อ ก้านช่อดอกรวงยาวนะครับ ซึ่งเจริญมาจากหัวซึ่งอยู่ใต้ดินนะครับ ไม่มีใบติดขึ้นมานะครับ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ดอกเป็นรูปกรวยนะครับ ดอกบัวดินนะครับ จะออกดอกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเมษายนนะครับ หลังจากนั้นก็จะทิ้งใบไปนะครับและในช่วงฤดูฝน ดอกบัวดินก็จะสามารถบานได้นานถึง สี่ วันนะครับ ซึ่งจะบานในช่วงเช้านั่นเองนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ นิยมใช้วิธีการแยกกอ หรือใช้วิธีการผ่าหัว ใช้วิธีการเดียวกับการผ่าหัวของว่านสี่ทิศเลยนะครับ คือต้องให้มีรากติดมาด้วยนะครับ ดินปลูกที่นิยมใช้นะครับ นิยมผสมแกลบดำ ผสมกับปุ๋ยคอก หรือดินที่ม อินทรีย์วัตถุสูงนะครับ ชอบมากที่สุดจะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ อัตราส่วนที่นิยมมาผสมนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งต่อสาม นะครับ รดน้ำวันละ หนึ่ง ครั้งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการดูแลที่ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับ ประกอบกับลักษณะของเขาชอบที่จะอยู่กับแสงแดดนะครับ ชมความสวยงามของดอกที่เป็นสีชมพูโชว์เกสรสีเหลืองแบบนี้ครับ ถือว่าสวยงามอลังการเลยนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็แนะนำเลยนะครับ สำหรับดอกบัวดินนะครับสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ส่วนใหญ่ก็ปลูกเลี้ยงเพื่อให้เกิดความสวยงาม นั่นหมายถึงการนำไปปลูกเลี้ยงเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ใส่ในกระถางเลี้ยงไว้หน้าบ้าน ริมรั้ว ถือว่าสวยงามเลยนะครับ เพราะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับ หรือหากสนใจนำไปปลูกเลี้ยงเพื่อจำหน่ายก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าลักษณะของการขยายนั้นก็ทำได้ง่ายนะครับ โดยการแยกกอนั่นเองนะครับ ความน่าสนใจของเขาก็คือความทนแดด แล้วก็ทนต่อสภาพความแห้งแล้งของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ครับก็จะเห็นว่าดอกบัวดินนั้นมีหลากหลายสีสันสวยงามนะครับ ความโดดเด่นสะดุดตาก็อยู่ตรงดอกนะครับ ถ้าต้องการอยากให้ออกดอกอย่างต่อเนื่องครับ ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากในคลิปนี้นะครับ ซึ่งสามารถทำได้ไม่ยากนะครับ เพียงแค่ตัดใบของเขาทิ้งให้หมดแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก รดน้ำเป็นประจำทุกวัน ก็สามารถที่จะดูแลในเรื่องของการออกดอกได้เป็นอย่างดีนะครับ หากเป็นต้นที่โตเต็มที่นะครับ มีการออกดอกไปแล้วนะครับ ก็มีวิธีการงดการให้น้ำครับ อย่างน้อย ห้าถึงสิบ สัปดาห์นะครับ เมื่อครบ สิบ สัปดาห์นะครับ ค่อยให้น้ำอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ต้องมีปุ๋ยอย่างเพียงพอ ก็จะส่งผลให้บัวดินโชว์ดอกสวยงามได้ตามต้องการเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากสำหรับผู้ที่ชอบไม้ดอกไม้ประดับสวยๆแบบนี้นะครับ ครับผมก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ